ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักจ้ะ โอ้ป๊าด
ให้กินกินได้ทั้งหมู่บ้าน
เบิ่งอั่นคุณยายไปเก็บผักมาจ้ะ ค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดนำ้ยาขนมจีนจ้ะ เฮ็ดนำ้ยาขนมจีนเป็นนำ้ยาไก่จ้ะ นำ้ยาไก่เอาไก่บ้านเฮ็ดจ้ะ นี่ก็คือตำ ตำ ตำแล้วจ้ะ ตำใส่กระชายตำใส่หยังแล้ว เลาะเอากระดูกมัน นี่จ้ะ ตำใส่กระชายตำใส่หยัง โอ๊ยหอม หอมหอม อันนี้คือตั้งกะทิไว้แล้วจ้ะ ตั้ง ตั้งกะทิไว้ เคี่ยว เขาเอิ้นหยัง อันนี้จิ จิผัดพริกแกงบ่อา
นี่แหละเออ นี่แหละผักอันนี้แหละ
ผัด ผัดพริกแกง ผัดไอ้
ผัดไก่นี่แหละ
ผัด ผัดไก่ที่
ไก่กับพริก
ที่ตำไว้
อืม
นี่จ้ะแม่ครัว ให้กินนำแหน่เด้อ เผอิญแวะมาเล่นนำเห็นเขาเจ้าเฮ็ดพอดีสิเป็นลาภปากแล้วจ้ะมื้อนี้ลาภปากสาวอ้วนแหละ
ให้กินอยู่แต่บ่ให้กินหลายดอกเด้อ
โอ๊ย กินจน
ให้กินน้อยๆสองเส้นก็พออ้วนแล้ว
โอ้โห กินจนอิ่มแล้วเนาะ
เออกินอิ่มบ่ได้ดอก
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งตอนตอนผัดอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ค่ะก็ได้ใส่เตาถ่านเด้อจ้ะ ใส่เตาถ่าน หลังจากไอ้ผัดกะทิแล้วก็เอาไอ้ เอาพริก เอา เอา เอาไก่ที่ตำไว้กับพริกแกงน่ะจ้ะมาผัด มาผัดลงในหม้อ ในไอ้ ในหัวกะทิที่ที่ค้างไว้จ้ะ นี่โอ๊ยหอมหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่มีเกษตรกร
หอมเตะดังห่วยๆเลย
แล้วก็โคตรเอากะทิใส่แล้วที่ผัดแล้วก็หางกะทิใส่หัวกะทิใส่
จ้ะ อืม นี่จ้ะ เป็นผัดอันนี้คือหัวกะทิจ้ะ
มีรายได้
หัวกะทิเฮ็ดนำ้ยา เฮ็ดนำ้ยาขนมเส้นนำ้ยา
ผัดให้มันเดือดแล้วก็เอาน้ำต้มไก่
ขนมจีน
สวัสดิการ
แล้วก็น้ำ
ลง
ไอ้สูตรนี้เพิ่นสิใส่
บัตรประชารัฐ
เพิ่นสิใส่น้ำต้ม น้ำต้มไก่ น้ำต้มเครื่องที่ต้มไว้เด้อจ้ะ แล้วก็สิมีใส่อั่นหางกะทินำบ่จ้ะนี่
พอแค่นั้นแหละ
ใส่ใส่ อ๋อใส่
เราซดได้เลย
อืม เพิ่นคั้นเอาหัวกะทิแบบเข้มข้นเลยจ้ะ
มีรายได้ส่วนตัวสองหมื่นถึงสามหมื่นแต่พอมารวมครอบครัวเหลือให้
แซ่บปานหยัง นี่ก็ใส่
รายได้รวมของสมาชิกในครอบครัว
ใส่เครื่องในไก่ใส่
ให้รวม
ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักจ้ะ โอ้ป๊าด
ให้กินกินได้ทั้งหมู่บ้าน
เบิ่งอั่นคุณยายไปเก็บผักมาจ้ะ พี่น้องเคยเห็นอั่นเก็บผักแบบนี้บ่จ้ะป๊าดที่โธ่ เก็บ <laughs> ให้หัวแหน่เถาะ อั่นแม่นว่าไปเก็บบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ฮ้ายบ่จ้ะถามแหน่
โอ้ยเขาหายอยู่แต่หนามึน
โอ๊ย อันนี้ไปเก็บมาแต่ไสจ้ะเก็บอยู่เรือนเขาเจ้ารึไปเก็บเอาข้างทางนี่จ้ะนี่
ขอข้างทางข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าก็หวงอยู่
โอ้เก็บข้างทาง เออป๊าดโธ่
เขาว่าเก็บอีหยังแต่บ่บ่เป็นตาแซ่บแท้
บักกะถินจ้ากินกับข้าวกินกับข้าวปุ้น
คิดว่าไม่ให้กิน
บ่สะออนหยังดอกพี่น้องเอ้ยสะออนเพิ่นเก็บผักมาพู้นน่ะทางพู้นเก็บจั่งซี้บ่จ้ะ อื้อหือ คัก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  จ้าก็ได้แล้วล่ะจ้ะ อ่า โอ้ยสะอ้วนมาทันตอนไอ้แล้วพอดี พร้อมเสิร์ฟว่าซั้น
พร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมกิน
เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านจ้ะตามประสาบ้านนอกเรา มีหยังก็ใส่กินนั่นโอ้พี่น้องเหลือใจผักอีกบ่จ้ะเบิ่งแหน่
แต่แม่กระถินเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่กระถินแซ่บๆเด้อนี่
พู้นน่ะ อือ เหลือใจเม็ดกฐินบ่จ้ะ
เด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อันนี้หน้าตาคุ้นคุ้นบ่จ้ะนี่ เนี่ยผู้นี้หน้าตาคุ้นคุ้นบ่จ้ะ คุ้นแหน่บ่จักหน่อยบ่
ไม่มี
โอ้การรู้จักแต่
ไม่มีกะปิ
ทักทายบังเด้อ ทักทายบังเด้อพี่น้องเอ้ย
นำ้ยาไก่จ้ะเพิ่นเฮ็ดนำ้ยาไก่เข้มข้นนัวจ้ะเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
ตักใส่นี่นะ
เอาตักเอาเองโลดจ้ะมักน้อยมักหลาย
ทำเมนูร้อนนี่ก็ทำเมนูกระถินหน่อยเอ้ยนี่ครับทำอวดครับสารแซ่บๆ
นำ้ยาไก่จ้ะ เออพี่น้องเอ้ยทางนี้เขาเจ้ากินจั่งซี้แหละจ้ะกินแบบอะละอะลาย
อย่าเว้าอย่าเว้า อายเพิ่น
<laughs> บ่บ่อายดอกชีวิตบ้านเราเนาะชีวิตบ้านบ้านเราอยู่แบบง่ายง่ายกินแบบง่ายง่ายจ้ะบ่ได้มีพิธีรีตองอิหยัง
ถ้าตำเขาเองเนี่ยตำเขาเอง
อืม
เราไม่ได้ว่าคนหลายๆ
นี่จ้ะน้ำยา บ่ได้บ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังจ้ะเฮ็ดอิหยังกินแบบ บ้านบ้านเรา โอ้นำ้ยานัวขนาดจ้ะ โอ๊ย
โอ้
จ้ะ
มันแข็งเอาออกไม่ได้
อุ้ย
ต้องมี
อันจงอันนั้นไว้ให้
โอ้
อั่น สาวอ้วนนำแหน่เด้อ อั่น
โอ้
อิหยังเกาะฝาบาทนะ
นี่
โอ้
จืดไว้
เท้าเท้าขอเท้าอันหนึ่งนะคะ
นะยังไม่ได้
โอ้ยกินหยังบ่กินพี่น้องเอ้ย อั่น กินตีนไก่พะนะ
พูดว่า
ไก่เป็นไก่เป็นนำ้ยาไก่บ้านเด้อจ้ะ
ปั๊บพูดเราก้ม
นำ้ยาไก่บ้าน
ก็หนูก็บอกมันว่า
นัวอีหลีค่ะพี่น้องนัว
หลายขวดเนี่ยมาสักลังหนึ่ง
อืม
ได้โป้ไว้
นัวนัวจ้ะอันนี้คืออิหยังจ้ะคุณยาย
แกงพะแนง
แกงพะแนง
คุณทำสองมาธรรมดา
โอ้ ไอ้อันนี้ใส่เตาถ่านเด้อจ้ะพี่น้องนี่เตาถ่าน ใส่เตาถ่านจ้ะแบบแบบ นี่คือคือบรรยากาศบ้านจ้ะบ้านเพิ่นจ้ะ ติดติดหนทางใหญ่ อันนั้นก็อีกวงหนึ่งจ้ะวงหนึ่ง
โอ้
มาเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ
นั่นแหละกินของหมอแล้ววันนี้
สาวอ้วนแวะ
เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อกำลังเด้อกำลังเริ่มต้นเด้อนี่เด้อ
ใส่เม็ดกระถินจ้ะผัก
เป็นกฐินพักโบราณโบราณของเราแซ่บอีหลี
เม็ด เม็ดกระถินกระปอกเอาสดๆปอกไผปอกมันแห้งไผแห้งมันเลยจ้ะงานนี้
แซ่บเลยมาเด้อมาเด้อ
จ้ะ เพิ่นเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเพิ่นจ้ะพอดีสาวอ้วนแวะมาเล่น แวะมาเล่นนำเพิ่น มาแต่สวนก็เลยแวะมาเล่นพระเจ้าเฮ็ดกินพอดีลาภปากสาวอ้วน <laughs>
ลองเปิดช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมน่าคุ้นๆบ่จ้ะพี่น้องเอฟ
คุณตา ตาสี Channel ฝากติดตามด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ซี
เปิดช่องใหม่เลยเรียกพี่เรียกน้องเลยวันนี้ทำขนมจีนน้ำยา
จ้า
หรือว่าเรียกว่าข้าวปุ้นก็ได้
<laughs> เลี้ยงก่อนเขายังยังทันได้ผ่านรายได้อยู่เลี้ยงก่อนพะนะจะแม่นเพิ่นใจดีคัก
ฉลองเปิดช่องใหม่ แต่ก็เปิดหลายวันแล้วแหละคุณได้เลิกวันนี้
ค่ะพี่น้อง สาวอ้วนก็ได้มาทันท่านอันถ่ายคลิปพอดีแล้วจ้ะเนาะถ้างั้นคลิปนี้ก็
หนูเอาหนูมาก่อน
พบพ้อกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะ